สวัสดีครับ สวนบอนสีพระทำวันนี้จะพามาอัปเดต ต้นไม้ไซส์ตั้งแม่นะครับ ว่ามีต้นไหนพร้อมที่จะทำจำนวนขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม หลายๆคนนะครับถามเข้ามาว่า พระอาจารย์ ปลูกบอนสีเลี้ยงบอนสีมานานหรือยังนะครับ คลิปนี้ก็จะมา อธิบายให้ฟังว่า คือ บอนสีเนี่ยเริ่มมาได้ประมาณสิบเดือนนะครับสิบเดือนแล้วก็มีการขยายจากบอนบ้านๆนะครับแล้วเราก็เก็บบอนที่เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะครับมาเรื่อยๆเก็บไว้เพื่อที่จะตั้งแม่นะครับให้เขา โตเพื่อที่จะพอขยายทำจำนวนได้นะครับก็จะมี บอนในตับต่างๆไม่ว่าจะเป็นตับพุทธประวัตินะครับตับรามเกียรติ์ตับผู้ชนะสิบทิศ นะครับผม ก็มีหลายๆต้นที่ทุกคนสอบถามเข้ามานะครับบางต้นก็ยังไม่ได้ทำจำนวนอย่างสองต้นนี้ที่ทุกคนถามเข้ามานะครับอันนี้ เอามาพักไว้ข้างนอกนะครับนำออกมาเลี้ยงนอกตู้แล้วนะครับเมื่อก่อนอยู่ในตู้อันนี้ แพรชมพูนะครับนี่แพรชมพู ทีนี้ ตอนแรกว่าให้มาพักเพื่อที่จะ ผ่าแต่สังเกตนะครับสังเกตใบนี่นี่คือใบล่าสุด ใบล่าสุดจะสั้นนั่นหมายความว่า อีกไม่นานเขาจะต้องออกดอกนะครับคืออันนี้เป็นการสังเกตเองนะครับเป็นการสังเกตเองว่าเวลาเราเลี้ยงบอนสีโตแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเนี่ยฟอร์มมาสูงๆแบบเนี้ยไต่ระดับมาแบบนี้แล้วจู่ๆใบสุดท้ายเขาสั้น นั่นแสดงว่าโอกาสที่เขาจะออกดอกก็สูง นะครับเหมือนอย่างหยกจักรพรรดิเนี่ย ก็เช่นเดียวกันนะครับการสั้น ผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวออกดอกนะครับอันนี้ก็รอก่อนเนาะยังไม่ยังไม่ผ่านะครับยังไม่ผ่า อีกต้นหนึ่ง รวยล้นฟ้าที่ทุกคนถามหานี่ครับใบแดงๆแบบนี้ นี่นะครับ ฟอร์มใบสวยนะครับฟอร์มใบทรงสวยแต่ทีนี้มาดูใบล่าสุดเนี่ยครับใบล่าสุดออกมา ก็ต้องมาลุ้นกันอีกเหมือนกันว่า จะออกดอกหรือไม่นะครับจะออกดอกหรือไม่เพราะฉะนั้นก็จะเก็บไว้ก่อนยังไม่ผ่าทำจำนวน นะครับ เดี๋ยวเราเอาลงมาไว้นี่ก่อน เผื่อไม่เผื่อไม่อยู่หลายวัน <laughs> เผื่อได้เดินทางเราก็ให้เขา ดื่มน้ำไปก่อนนะครับ เล็กๆน้อยๆ
เออกระป๋องอ่างเทิงๆนั่นล่ะ
เดี๋ยวเรามาเช็ค ดูจำนวนก่อน ว่ามีต้นไหนพอจะแยกได้บ้างนะ มาดูฝั่งนี้กันนะครับนี่เห็นคนถามเรื่องบอนกาบ เห็น มีคนถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องบอนกาบเยอะแต่ว่าที่นี่ก็จะมี พระโมคคัลลานะนะครับอันนี้ นี่คือพระโมคคัลลานะในตับพุทธประวัตินะครับนี่ อันนี้นะครับนี่ พระโมคคัลลานะกำลัง กำลังเจริญเติบโตเลยกำลังจะกัดสีแล้วนี่นี่นี่อย่างต้นนี้เนี่ยกัดสีแล้วเห็นไหมครับนี่ เริ่มกัดสีแล้วพระโมคคัลลานะนะครับ เห็นคนถามเรื่องบอนกาบเข้ามาเยอะแล้วก็เทพนาคาอีกต้นหนึ่งก็มีจำนวนอยู่ นะครับ อันนี้เป็นกุมภกัน กุมภกันมีหน่อละต้นเล็กๆเองนะครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ ลูกไม้ที่เกิดจากการผสมวังทองกับหงสุวรรณนะครับนี่ ลูกไม้ ก็จะดูการเจริญเติบโตเผื่อได้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปดูว่าโตเต็มที่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นยังไงดูดูดูนี่นี่ มีมีมีเส้นด่างๆขาวๆด้วย นะครับผม อ่าส่วนต้นอื่นๆก็ค่อยว่ากันนะครับให้ให้เขาโตกว่านี้ก่อนแล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้นี้ ตู้นี้จะเป็นโซนลูกไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะครับอย่างต้นนี้เนี่ย เขาน่าจะ หมดสิทธิ์แล้ว <laughs> เพราะว่าเนี่ยมันมันไม่มีเกสรแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูให้ดูเลยก็ได้เพราะว่ามันน่าจะ ไม่ได้แล้วแหละเพราะว่า เนี่ยครับ เนี่ยเสียดายอยู่นะครับเป็นลูกไม้อันนี้คือฟอร์มโตเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะปล่อยให้ตรงเนี้ยเขาเหี่ยว แล้วก็จะ เอาไว้ทำจำนวน ต้นนี้ตั้งใจไว้ว่าจะตั้งชื่อนะครับมีชื่อในใจอยู่ เดี๋ยวให้ดูให้ดูใกล้ๆเนาะ อึ๊บ นี่ อันนี้เป็นลูกไม้ลูกไม้ป้ายนะครับ เพราะว่า เวลาเขาโตมาเนี่ยดูตอนแรกๆเป็นสีนี้ ทีนี้เริ่มกัดเป็นสี แดงแล้วก็มีป้ายมิ้นท์อย่างนี้นะครับ ก็เลยเรียกว่าลูกเนี่ยลูกไม้ป้ายด่างไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ก็จะทำการ ผ่า ผ่าเสร็จแล้วก็จะมาดูความนิ่งของเขาว่า ต้นที่ผ่าไปแล้วเนี่ย เขาจะเหมือนต้นแม่เขาไหมคือลวดลายเนี่ยจะเหมือนต้นแม่เขาหรือเปล่านะครับถ้านิ่งแล้วเนี่ย เราได้ต้นที่ โตเต็มที่เหมือนต้นแม่แล้วเนี่ยเราถึงจะทำการตั้งชื่อนะครับให้ไม้เขานิ่งนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามนะครับว่า ต้นลูกเนี่ยจะเหมือนแม่หรือเปล่านะครับลูกไม้รอตั้งชื่อครับ ก็มีหลายๆต้นนะครับเนี่ยลูกไม้ใบไผ่อย่างเงี้ยนู่นก็ลูกไม้ นี่ก็ลูกไม้ที่ทำจำนวนไปแล้ววันนั้นสำหรับหน่อที่แยกไปก็ หมดแล้วนะครับเพราะว่าที่มีอยู่ตอนนี้มันเป็นก้านยาวมันแพ็คลำบากเราก็ก็เลย ส่งได้แค่ไม่กี่ต้นนะครับ ส่วนต้นนี้ นี่ขุมทอง ต้นนี้นี่ เขาเพิ่งจะทิ้ง เพิ่งจะทิ้งดอกไป นะครับนี่ก็ผสมไม่ทัน ทิ้งดอกไปแล้ว นะครับเป็นขุมทอง นี่คือขุมทองที่โดนแดดแบบ จนเข้มเลยนะครับ แล้วนี่คือใบล่าสุดหลังจากที่ เขาออกดอกเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็จะทำจำนวนต้นนี้ นะครับเป็น ขุมทองนะครับขุมทอง วันนี้เราจะไป ลองผ่าดูว่า หัวเขาจะใหญ่ แค่ไหนนะครับดูว่าจะได้จำนวนเยอะหรือเปล่าสำหรับคนที่สอบถามเข้ามาที่จองไว้เกี่ยวกับขุมทองต้นนี้ นะครับผมถ้าได้จำนวนเยอะ เราก็จะแบ่งๆกันปลูกนะครับให้ดูสีให้ดูสี นี่ ตอนตอนแรกก็จะสีประมาณนี้ ทีนี้พอเขาโดนแดดเยอะๆเนี่ยมีป้าย เนี่ยเริ่มสีเริ่มเข้ม เนี่ยมีป้ายเขียวอีกนะครับ ทรงสวยสีสวย เข้มนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปทำจำนวนต้นนี้กันดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ ล้างหัวนะครับเดี๋ยวเราคว่ำกระถางก่อน ดูรากเขานะครับนี่ รากเยอะแข็งแรงก็ไม่ได้ถึงกับใหญ่มากนะครับ ถ้าพูดไปแล้ว เนี่ย เนี่ย นิ้วโป้ง อันนี้หัว แต่ก็มีเขี้ยวแล้วเนี่ยเนี่ยมีเขี้ยวแล้ว ทำจำนวนได้นะครับทำจำนวนได้ โอเคครับเดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะครับ แต่ละสวนก็มี เทคนิคการผ่า <laughs> ที่ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มันแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความเคยชินนะครับอันนี้เราก็จะทาปูนแดงนะครับ จะทาปูนแดง ไอ้ใบพวกนี้จริงๆถ้าใบไหนไม่จำเป็นเราก็ทิ้งได้เลย ตัวนี้ เราก็จะเคลียร์รากออกให้หมดเดี๋ยวเรามาดูหลังจากเคลียร์รากเสร็จครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหัวของขุมทองนะครับผมนี่ เห็นไหมเห็นเขี้ยวของเขาไหมนี่เขี้ยวนะครับนี่คือเขี้ยว ตัวนี้แหละเวลาเราผ่าแล้วเนี่ยจะทำให้ ชิ้นบอนสีเราโตไวนะครับโตไว ถ้ามีเขี้ยวเนี่ยบอนสีจะโตไวเวลาเราผ่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง ผ่ากันดูนะครับ เราก็จะแบ่ง ค่อยๆแบ่งนะครับค่อยๆแบ่ง นี่นะครับ ดูเขี้ยวด้วยนะครับ ดูเขี้ยวด้วย ตรงที่มีเขี้ยวเราก็จะแบ่งออก เห็นไหมครับ นี่ แบ่งไว้ก่อน แบ่งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็มีเขี้ยวนะครับ นี่ แยกเขี้ยว เรียกว่าแยกเขี้ยวนะครับ นี่นะครับ แยกเขี้ยว แยกเขี้ยว อันนี้ นี่ นะครับ นี่ ผ่าอย่างนี้เลย เราไม่ได้เน้นปริมาณเยอะ แต่เราเน้นตัวที่มีเขี้ยวเพื่อที่จะให้เขาได้โตไวๆนะครับ นี่ นี่ สามชิ้นแล้วนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ สี่ชิ้น ห้าชิ้น หกชิ้น เจ็ดชิ้นนะครับ เจ็ดชิ้นแล้ว แปด เก้า เก้าแล้ว นี้ สิบชิ้น นี่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองชิ้น สิบสามชิ้นนะครับ สิบสามชิ้น ก็ได้โหล ครบโหลพอดีนะครับ กับขุมทองนี่ ชิ้นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็เอาไปเอาลงไปด้วยนะครับ เผื่อเขาติดนะครับนี่ เนี่ย แต่เพียงแต่ว่าจะ จะงอกช้ากว่าต้นอื่นๆนะครับ เพิ่มมาอีกสาม เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันครับ หลังจากที่เราล้างชิ้นบอนสีเสร็จแล้ว เราก็จะนำมาแช่น้ำปูนใสนะครับ อันนี้คือน้ำปูนใสนี่นะครับนี่ ตกตะกอนแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นผ่าเราก็จะเอาลงไปแช่ไว้สักประมาณห้านาทีนะครับ เนี่ยนะครับ นี่แช่น้ำปูนใสไว้สักประมาณห้านาที ใน ในระหว่างนี้นะครับ ในระหว่างนี้เราก็จะไปเตรียมวัสดุสำหรับเพาะชิ้นผ่าบอนสีกันครับผม สำหรับวัสดุที่ใช้เพาะบอนสีนะครับ รอบนี้ใช้เป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์นี่เราก็จะนำไปล้างน้ำก่อนนะครับ แล้วหลังจากล้างน้ำเสร็จเราก็ผสมกับเวอร์มิคูไลท์นะครับ อันนี้หลังจากที่แช่ไว้ห้านาทีนะครับ เราก็เอามา ผึ่งให้แห้งนะครับ ไม่ถึงกับแห้งหรอกครับ เราก็ตากไว้ให้หมาดๆนะครับ ก่อนที่จะนำลงบรรจุกล่อง เนี่ยนะครับ ผึ่งไว้สักครู่หนึ่ง นะครับ นี่แหละคือการผ่าของสวนบอนสีพระทำก็จะทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งแล้วก็ ชุดนี้ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ บรรจุ นะครับ ก็จะประมาณนี้ ของสวนบอนสีพระทำ จริงๆปกติแรกเริ่มเดิมทีก็จะใช้ทรายก่อสร้างล้างน้ำให้สะอาดก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวแช่น้ำค้างคืนแล้วก็ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะครับ ก็ใช้ได้ แต่ว่าอันนี้ใช้เป็นเพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์นะครับ ผสมกันเนี่ยออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ให้แล้วเราก็จะพรมน้ำให้ชุ่มๆนะครับผม เดี๋ยวเรารอให้ชิ้นบอนสี ผึ่งลมอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาบรรจุกันครับ สำหรับดินปลูกบอนสีที่นี่นะครับ ก็อาจจะคล้ายๆกับสวนหลายๆสวนนะครับ แต่ว่าที่นี่ที่ใช้ประจำก็จะเป็นใบก้ามปู ใบก้ามปูผสมกับ ใบมะขามแห้งนะครับเนี่ย ใบมะขาม อัตราส่วนก็ ใบมะขามหนึ่งส่วน ใบก้ามปูสามส่วน นะครับ เสร็จแล้วก็ผสม เพอร์ไลท์กับเวอร์มิคูไลท์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มธาตุเพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้ นะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม สำหรับขุมทองต้นนี้นะครับ หลังๆเนี่ยเราจะใช้ ถ่านเนี่ยครับถ่าน ถ่านดำของเราเนี่ยนะครับที่ทำการเผาเรียบร้อยแล้วเนี่ยรองก้นกระถางนะครับ เพราะว่าถ่านเนี่ยเขาจะ ดูดซับความชื้นได้ดีนะครับ แล้วก็เร่งให้ บอนสีเนี่ย ฟื้นตัวไวนะครับหลังจากได้ถ่านรองก้นกระถางแล้วนะครับ เราก็จะนำ ใบก้ามปูนะที่ผสมกับใบมะขามเพอร์ไลท์เวอร์มิคูไลท์นะครับ นำลงกระถาง นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำ จอม เนี่ยครับ ต้นจอม ของขุมทองนะครับ ทำการทาปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงกระถางจัดรากให้ดีๆนะครับ ให้เขาเดิน หาอาหารได้สะดวกครับผมหลังจากที่เรานำชิ้นบอนสีผึ่งลมให้หมาดๆแล้วนะครับ วัสดุปลูกเราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับต้นแม่ต้นจอมนี้ก็ลงกระถางเรียบร้อย เราก็จะมาบรรจุชิ้นผ่านะครับ ชิ้นผ่า เราจะดูด้านที่มีเขี้ยวนะครับ บรรจุลงนะครับ บาง บางที่เขาก็คว่ำอย่างนี้เลยนะครับ คว่ำอย่างนี้เลยนะครับ แต่เราก็เอาสักคนละครึ่งแล้วกันนะครับ เราก็จะวางให้ ให้ด้านที่มีเขี้ยวติดกับวัสดุปลูกนะครับ นะครับ ด้านไหนมีเขี้ยวเนี่ยครับ เราก็วาง วางอย่างนี้นะครับ ให้มันได้กะระยะเอานะครับ เรามีกี่ชิ้นเราก็หารให้ลงตัว เรียงเป็นแถวเป็นแถวไปแบบนี้นะครับ บอนสีถ้าหัวไหนต้นไหนเขาแข็งแรงนะครับ บางต้นเนี่ยแค่หนึ่งอาทิตย์ก็งอก สองอาทิตย์เป็นใบแล้วนะครับ บางต้นถ้าหัวยังไม่แข็งแรงนะครับ เป็นเดือนก็ไม่งอกนะครับ เป็นเดือนก็ไม่งอก เพราะฉะนั้นการเลี้ยงบอนสีเนี่ย เราจะต้องใจเย็น แล้วก็รู้ <laughs> รู้ว่าแต่ละต้นเป็นยังไงนะครับ บางต้นเนี่ยเหมือนจะเลี้ยงง่ายนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วก็ใช้เวลาใช้เวลานะครับ พอเราเรามาได้มาสัมผัสได้มาเรียนรู้เนี่ยถึงรู้ว่าการเลี้ยงบอนสีมันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บแล้วจะให้ได้ให้โตจำตามจำนวนที่ต้องการไม่ใช่นะครับ บางทีเราผ่าได้เยอะก็จริงนะครับ แต่การเจริญเติบโตก็ไม่ได้โตเยอะตามชิ้นที่ผ่า แต่ว่าอันนี้ถ้าหัวเขาแข็งแรงแล้วนะครับ การผ่าเนี่ยยังไงก็รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เผลอๆเกิดทุกชิ้นนะครับ เกิดทุกชิ้น เพราะว่าตามที่ผ่ามาในระยะเวลาการเลี้ยง สิบ เดือนเนี่ย ก็ได้เห็นปัญหาหลายๆอย่างนะครับผม มีเน่าบ้าง มีงอกช้าบ้างนะครับ แล้วก็บางทีการอัตราการเกิดเนี่ย มันก็ระยะเวลาการเกิดก็ใช้เวลานาน บางท่านก็อยากได้แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะครับผม แล้วบางต้นใช้เวลานาน แต่ว่ามันก็อยากให้อยากให้รู้ว่ากว่าจะได้แต่ละต้นเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ ยิ่งต้นที่เลี้ยงยากๆ โดยเฉพาะบอนกาบเลี้ยงยากมากที่นี่บอนกาบที่ทำจำนวนต้นแรกก็คือเทพนาคานะครับ เทพนาคาก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันกว่าเขาจะโตเพราะเขาเป็นบอนกาบนะครับ ก็ร่วมเดือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลายๆต้นที่ผ่าไว้นะครับ เนี่ยเราก็จะเขียนชื่อเห็นไหมครับ เราก็จะเขียนชื่อกำกับไว้ขุมทอง เก้า มีนาคม หกห้า นะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็จะเอานำมาไว้กับเพื่อนๆ นี่คือเพื่อนๆของเขาสำหรับใครที่จองไว้นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ไก่ตัวงามเจ้ากรุงอังวะนะครับ มีเจ้ากรุงอังวะ มีทศกัณฐ์ นะครับ มีหลวงราชเสน่หา นะครับ แล้วก็มีกุสุมาศรีมหาโพธิ์ที่ทุกคนถามหา เดี๋ยวรออีกหน่อย นางสวาหะ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือคือชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนี่ย วันที่หก วันที่แปด วันที่เก้า สามวันนะครับ นี่เราพาไป ก็ ไม่ได้มีเวลา ผ่าเยอะนะครับ ก็จะมีเวลาแค่ช่วงเย็นๆเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เสร็จจากกิจนะครับ เสร็จจากกิจแล้วเราก็ มาเข้าสวนตอนเย็นๆนะครับ มันมันมันเป็นเวลาที่อากาศไม่ร้อนมากจนเกินไป แล้วก็ไม่เย็นจนเกินไป เพราะว่า ถ้าเราไปเปิดตู้ในช่วงอากาศร้อนๆเนี่ย บางทีอากาศข้างนอกเข้าไปเนี่ย บางต้นเขาช็อก หรือว่าเขาปรับสภาพไม่ทันนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม้ชะงักการเจริญเติบโตได้ นะครับ ก็เลยต้องใช้เวลาประมาณนี้ครับ ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น เป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับ ที่จะผ่า เนี่ยนะครับ ก็เหลืออยู่สามใบ นะครับ เหลืออยู่สามใบ ขุมทองนะครับ ทำการผ่าเรียบร้อย ตัวนี้กลายเป็นต้นจอม เดี๋ยวก็รอให้เขาสร้างหัวสร้างรากแล้วก็สร้างเขี้ยวต่อไป นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการผ่าของสวนบอนสีพระธรรมที่เราทำมาทุกๆครั้งนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนของวัสดุปลูกจากขุยมะพร้าวจากทรายมาเป็นเพอร์ไลท์ผสมเวอร์มิคูไลท์บ้างอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อยู่ที่การเรียนรู้แล้วก็ดูว่าเขาจะโตช้าโตไวงอกแล้วจะแข็งแรงแค่ไหนนะครับผมเอาเป็นว่า สุดท้ายแล้วก็ ขอให้มีใจรักแล้วก็เอาใจใส่เขานะครับ ดูแลเขา เพราะว่าต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนที่โทรสอบถามเข้ามาในช่วงนี้ไม่ได้ทำงานอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องบอนสีเราก็ได้สนทนาได้พูดคุยกัน บางคนได้รับรู้ได้เรียนรู้ได้ฟังนะครับ ก็เกิดความสุข ยิ่งได้บอนสีสวยๆไปเนี่ยก็ยิ่งเกิดความสุข เพราะว่าเราได้เห็นสีสันของเขานะครับ เราได้อยู่กับต้นไม้มันก็ทำให้เราลืมความทุกข์นะครับ ลืมความทุกข์ไปได้ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่โทรเข้ามานะก็เลย ต้องการอยากจะได้บอนสี เพราะว่าหนึ่ง มันก็ ช่วยให้ลืมความทุกข์ไปได้ สอง ทำให้เราเกิดความสุข สมกับชื่อของเขาบอนสีราชินีไม้ใบนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ